ทุกคน ล้วนมีทั้งความสุข และความทุกข์ เข้ามาในชีวิตปนเปกันไป แล้วแต่ว่า เราจะมีวิธีผ่านพ้นไปได้อย่างไร ช่วงนี้มีแต่เรื่องวุ่นวายเข้ามาในชีวิต ทั้งเรื่องงาน คนรอบข้าง ความผิดพลาด ทั้งจากตัวเอง และจากคนอื่นเป็นคนทำ หลายสิ่ง ทำให้เรารู้สึกท้อแท้ มันบั่นทอนจิตใจ เราไปทุกๆวัน พยายามนั่งคิดว่า จะทำยังไง ให้เรา ผ่านพ้นช่วงเลือดลายๆ ไปได้ให้เร็วที่สุด คนเรานี้สุขไม่เหมือนกัน ทุกข์ไม่เหมือนกัน การแก้ไข ก็ไม่เหมือนกัน แต่เรา สร้างความดีร่วมกันกับผู้อื่นได้ พยายามคิดว่า ปัญหา ที่เข้ามา มันเป็นสิ่งท้าทาย ที่ทำให้เรา หาวิธีแก้ไข แต่บางครั้ง เมื่อหลายปัญหา รวมเข้ามาในชีวิต มันก็เป็นการบั่นทอนจิตใจเราไปทีละนิด จนบางครั้ง รู้สึกท้อแท้ เหนื่อยล้า เหนื่อยที่จะสู้กับปัญหา เหนื่อย ที่จะทำให้เราเข้มแข็ง ขึ้นอีกครั้ง เหนื่อยที่ต้องเผชิญกับปัญหา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลักศีลธรรมสำหรับชาวพุทธ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงประทานสั่งสอนไว้ มีมากมายหลายระดับ ทั้งที่เหมาะสม กับการดำรงชีวิตประจำวัน และระดับที่สูงขึ้นไป หากพุทธศาสนิกชนทุกคน ล้วนแต่ ตั้งมั่นอยู่ในคำสั่งสอนของท่าน ย่อมบังเกิดความสงบสุข ในการดำเนินชีวิต และในสังคมที่เราอาศัยอยู่อย่างแน่นอน แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ล้วนแล้วแต่ มาจากการที่คนเรา ไม่ตั้งมั่นอยู่ในธรรมนั่นเอง เป็นเรื่องจริงที่เราจะต้องอดทน การใช้ชีวิตก็เหมือนกัน จะต้องอดทน ยิ่งความอดทนเรามีมากเท่าไหร่ นั่นแหละ แสดงว่า เราเข้มแข็ง มากขึ้นเท่านั้น หลายคน คงเคยท้อแท้ หมดกำลังใจ ผิดหวัง กับสิ่งที่ไม่เป็นไป ตามที่คิดไว้ บ้างก็มีกำลังใจ จากคนรอบข้าง พ่อแม่ คนรัก แต่ถ้าวันหนึ่ง คุณไม่มีคนเหล่านั้น ที่จะมาคอยนั่งประคบประงมคุณ คอยให้กำลังใจคุณ ให้คุณลุกขึ้นสู้ต่อไป แล้ววันนั้น คุณจะทำอย่างไร จะดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างไร มีเพียงตัวคุณเองเท่านั้น ที่จะสามารถตอบได้ รู้จักให้กำลังใจตัวเอง ใครหลายคนชอบคิดไปไกล ในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สิ่งที่ยังไม่เกิด ความคิดนี้แหละ ที่บั่นทอน พละกำลังส่วนหนึ่ง ของความสุข ที่ควรจะเกิด ควรจะมี ให้ลดน้อยลงไป บางขณะ เราน่าจะทำชีวิตให้ดีกว่านั้นได้ง่ายๆแต่เพราะความคิด ความกังวล ทำให้สิ่งที่น่าจะง่าย กลายเป็นสิ่งยุ่งยาก ถ้าความคิดบางอย่าง ยิ่งคิด ยิ่งเศร้า ยิ่งทำให้กังวล ยิ่งไม่มีความสุข ยิ่งหวาดกลัววันข้างหน้า ก็อย่าไปคิดมันเลย แค่ทำวันนี้ ให้มีความสุข ทำให้ดีที่สุด กับเวลานี้ ที่มีโอกาสนี้ บางที ใครจะรู้ว่า อะไรอะไรที่ไปกังวลนั้น อาจจะมาไม่ถึงก็ได้ ชีวิต อาจไม่ยาวนานถึงขนาดนั้น ไม่มีใคร รู้ว่า พรุ่งนี้จะตื่นหรือเปล่า อย่ากังวล กับอะไร ที่ยังมาไม่ถึง มองวันนี้ ทำวันนี้ มีความสุข กับวินาทีที่ยังหายใจ อยู่ดีกว่า เวลามีพอเสมอสำหรับความสุข ความทุกข์สร้างสิ่งมหัศจรรย์ ชีวิตที่พบความทุกข์เป็นชีวิตที่แท้ ไม่มีความทุกข์ ก็ไม่มีการเติบโต ความทุกข์เป็นพลัง ขับเคลื่อนให้หลายๆอย่างเกิดขึ้น ไม่มีใคร ไม่มีความทุกข์ เพราะนั่น คือการเป็นชีวิต ความทุกข์สอนให้แต่ละคน เข้มแข็ง ในแง่มุมต่างๆ ถ้าความทุกข์ ไม่เข้ามา หา ก็จะไม่รู้ว่า ความสุขที่แท้จริงเป็นอย่างไร ไม่มีความทุกข์ ก็ไม่รู้จักความสุข เพราะความทุกข์พิสูจน์ความเป็นคนอ่อนแอ หรือเข้มแข็ง ความทุกข์เป็นสิ่งท้าทายความสามารถ ต่างจากความสุข ที่ทำให้อ่อนแอ มองโลกง่ายๆแคบๆความสุขเหมือนฝนรำสาย อ่อนโยน งดงาม บางเบา แต่ว่างเปล่า ไม่มีการเรียนรู้ใดในความสุข เมื่อใด ที่มีความทุกข์ ควรยิ้มรับ และคิดว่า โชคดีที่ได้เจอความทุกข์ ได้เรียนรู้ การแก้ปัญหา ได้สงบ ได้สติ ได้ความนิ่ง ได้รู้จักโลก รู้จักตัวเอง รู้จักการเติบโต ทุกๆก้าว ให้กำลังใจตัวเองมากๆบอกตัวเองว่า โชคดี ที่วันนี้ มีความทุกข์ เพราะเมื่อผ่านพ้น ความทุกข์ ความสุขก็จะรออยู่เบื้องหน้า จงใช้ความทุกข์ สร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับชีวิต เหนื่อย ล้า ท้อ ขออย่าสิ้นหวัง ภาระที่ดูเหมือนหนัก เหนื่อย หากคำนึงถึงคุณค่าที่ได้ทำ กำลังใจย่อมเต็มเปี่ยม แม้กายล้ายังสู้ไม่ถอย